เครื่องจักรตามระยะเวลาที่กำหนด เช่นรายวันรายสัปดาห์ รายเดือนราย หก เดือนรายปี เป็นต้น ซึ่งระยะเวลาก็นำมาจากคู่มือ หรืออาจกำหนดเองจากประสบการณ์เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ต่างๆเกิดการ breakdown ขึ้นหรือหยุดการผลิตขึ้นนั่นเอง สอง. ทำการแก้ไขปัญหาเครื่องจักรและอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆตามที่มีการร้องขอมาที่เรียกว่าใบแจ้งซ่อมหรือ work order นั่นเอง โดยวิศวกรซ่อมบำรุงจะต้องทำการพิจารณาและวิเคราะห์อาการสอบถามอาการเบื้องต้นจากผู้ออกใบแจ้งซ่อมมาให้ละเอียดหลังจากนั้นก็พาทีมงานเข้าไปจัดการซ่อมแซม ในกรณีที่ไม่สามารถซ่อมแซมเองได้วิศวกรซ่อมบำรุงต้องทำหน้าที่ในการติดต่อประสานงานหาช่างซ่อมภายนอกเข้ามาจัดการซ่อมแซม สาม. จะทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อลดการสูญเสียของเครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์ เช่น จะทำกิจกรรม Lean ห้า เอส ไคเซน และกิจกรรมอื่นๆ เป็นต้น เพื่อเป็นการลดความสูญเสียต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับเครื่องจักรเครื่องมือ และอุปกรณ์ และยังเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน และทำให้พื้นที่มีความสะอาดบรรยากาศ น่าทำงานมากขึ้น ส่งผลทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพขึ้นไปด้วย เช่นกัน สี่. วิศวกรซ่อมบำรุงต้องเป็นผู้นำในการจัดทำ ที พี เอ็ม Total Productive Maintenance เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพผลิต เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องจักร หรือ โอ อี อี เพิ่มผลกำไร และลดของเสียให้เป็นศูนย์ตามหลักการแปดเสาหลักของระบบ ที พี เอ็ม ห้า. ควบคุมดูแล spare part หรืออะไหล่ในการซ่อมบำรุงวิศวกรซ่อมบำรุงต้องเป็นคนควบคุมสต็อกของ spare part ทั้งหมด และควบคุมสเปคของชิ้นส่วนทั้งหมด รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆด้วย เพื่อเป็นการควบคุมต้นทุน เพื่อให้องค์กรได้มีกำไรมากที่สุด หวังว่าเนื้อหารายละเอียดที่กล่าวมาจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านนะครับ คงพอจะเข้าใจตำแหน่งงานของวิศวกรซ่อมบำรุงหรือ Maintenance Engineer มากขึ้นนะครับ หากมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ